เรื่องนี้นะคะเป็น เรื่องที่ถูกเปิดเผยจากเพจ Facebook รายหนึ่งค่ะมีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพค่ะระบุว่ามีรายงานด่วนจากขอนแก่นพระอ้างเป็นเงินของพระเพื่อนที่ฝากให้โอนให้แต่ตอนนี้พระเพื่อนก็มรณะไปแล้วแฮชแท็กนารีขี่หลังผาค่ะส่วนเงินที่สีกากอฟโอนมาให้ใช้ส่วนตัวก็เป็นการโอนตามปกติตามภาษาคนรวยอยากให้พระ แล้วก็จากการตรวจสอบเองนะคะพระสงฆ์รูปดังกล่าวก็คือพระมหาประพลแสงย้อยค่ะก็มีตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเลยนะคะแล้วก็เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเทพปูรณารามตั้งอยู่ที่หนองบัวดีหมีตำบลท่าพระอำเภอเมืองที่ขอนแก่นค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปดูที่วัดนี้ค่ะไปพบกับพระแล้วก็ประชาชนในพื้นที่กำลังร่วมทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาอยู่ซึ่งก็มีพระรูปนี้แหละนะคะร่วมกิจกรรมกับประชาชนด้วยหลังจากกิจกรรมเสร็จสิ้นพระมหาประพลนะคะก็ได้มีการให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดข้อเท็จจริงที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียจากการสอบถามถึงเรื่องของเงินที่มีการโอนให้กับสีกากอล์ฟ 48,000 บาทเนี่ยโอนไป2ครั้งแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างตนกับสีกากอล์ฟนะแต่ว่าเป็นพระสหายที่รู้จักกันเป็นเพื่อนกับพระมหาประพลเนี่ยนะคะมีเงินอยู่ในจังหวัดขอนแก่นมีวัดขออภัยมีวัดอยู่ที่ขอนแก่นปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วฝากโอนเงินให้กับสีกากอล์ฟเนื่องจากว่าตนเองมีแอปในโทรศัพท์ก็สามารถโอนเงินได้พระสหายก็เลยนำเงินสดมาฝากให้อาตมาเนี่ยโอนไปให้สีกากอล์ฟท่านว่าแบบนั้นโดยส่วนตัวรู้จักกับสีกากอล์ฟแบบปกติทั่วไปเลยก็เคยเห็นกันบ้างแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเหมือนในข่าวตามที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ท่านยืนยันว่าไม่จริงเรื่องนี้ได้รายงานให้ทางพระผู้ใหญ่แล้วก็คณะสงฆ์รับทราบแล้วก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางสงฆ์แล้วก็ตามกฎหมายขอพูดผ่านสื่อเพียงเท่านี้ท่านบอกว่าตอนนี้เหนื่อยแล้วนะคะ
ครับก็ต้องไปดูในกระบวนการต่อๆไปว่าจะมีขั้นตอนไปยังไงต่อไปครับ